สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมานำเสนอในเรื่องของการจัดการสิทธิ์ Digital หรือ DRM นะครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มันเอาไว้ใช้เพื่ออะไรแล้วก็มันมีผลกระทบอะไรกับการใช้งานเกี่ยวกับตัวนี้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในวิดีโอนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็เราก็ต้องรู้จักความหมายของตัว DRM ก่อนว่ามันคืออะไร DRM หรือ Digital Right Management นะครับผมก็ตามชื่อเลยก็คือเป็นตัวการจัดการสิทธิ์ Digital นะครับผมเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญานะครับผมหน้าที่ของมันก็คือในการจำกัดในการเข้าถึงสิทธิ์นะครับป้องกันการ Copy การแจกจ่ายการคัดลอกเอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมก็จะว่ากันตามตรงเลยก็คือ DRM นะเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อปกป้อง ผู้ผลิตนะครับผมในนี้เนี่ยตัว DRM เนี่ยก็ถูกคิดค้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับผมโดยวิศวกรชาวญี่ปุ่นนะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยก็ทำออกมาก็ใช้เป็นลักษณะเหมือนเป็นอุปกรณ์พิเศษนะเพื่อที่จะเข้ารหัสแล้วก็ไปถอดรหัสข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวที่ที่ที่เขาคิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยก็เขาก็ตั้งชื่อว่า Super Distribution นะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือรายละเอียดของตัวตัวนี้เนี่ยมันก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนต้นแบบของตัว DRM นะว่าเออมันมีในช่วงแรกๆเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรนะครับในส่วนของตัว DRM เนี่ยก็อย่างที่ความหมายของเขาก็คือเขาทำมาเพื่อเอื้อผู้ผลิตนะครับผมก็มีหน้าที่ในการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับการ Copy การนำไปแจกจ่ายไปแชร์ไปปล่อยโหลดหรืออะไรพวกนี้นะครับผมโดยจะคุ้มครองกับตัวในส่วนของเนื้อหา Digital นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเพลงวิดีโอหรือว่าเกมนะครับผมเกมคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมทั่วไปอะไรพวกนี้ก็ DRM ก็เข้าไปจัดการพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับผมวัตถุประสงค์ของ DRM นะครับผมก็อย่างแรกก็คือก็อย่างพูดมาหลายรอบแล้วก็คือเรื่องของการป้องกันการคัดลอกนะการนำไปแจกจ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ปกป้องในเรื่องของผลประโยชน์นะครับการทำรายได้ให้กับผู้ที่ทำผลงานขึ้นมานะครับผมก็การที่มีตรงนี้ติดไปก็ทำให้คนที่ทำผลงานเรามาได้แบบอุ่นใจว่าแบบเอออย่างน้อยเนี่ยผลงานเราก็ขายได้อะไรเงี้ยไม่โดน Copy ไปปล่อยต่ออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัว DRM เนี่ยเป็นระบบที่ทำมาเพื่อควบคุมในเรื่องของการจัดจำหน่ายหรือว่าเรื่องของการจำกัดสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับผมอย่างตัวอย่างเช่นอย่างพวกการล็อกโซนอย่างเงี้ยนะครับผมก็ก็ DRM เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการในส่วนตรงนี้ได้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเป็นตัว DRM เนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ผลิตเนื้อหานะครับเมื่อมอบสิทธิ์ให้กับบุคคลที่สามเนี่ยพวกเอ่ออย่างเกมใน Steam อะไรเงี้ยนะครับผมก็ Steam เนี่ยก็เป็น DRM นะครับผมก็ก็คืออย่างน้อยเนี่ยคือการเอาเกมไปลงใน Steam เนี่ยอย่างน้อยก็มี Steam เขาก็มีระบบป้องกันที่การการ Copy ได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็มันทำให้ผู้ที่เอาเกมไปลงเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจว่าแบบเอออย่างน้อยก็การเอาเกมไปลงเนี่ยก็อย่างน้อยก็ทำเงินได้แล้วก็ไม่ไม่โดน Copy ไปไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่องของเพิ่มความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็แบ่งปันข้อมูลระหว่างผู้ร่วมงานในการผลิตเนื้อหานะครับผมอันนี้ก็บางที DRM เนี่ยก็เอาไว้สำหรับแบบพวกจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับผมหรือจะเป็นการแบ่งพวก Edition หรือแบ่งพวกอะไรเวอร์ชันอะไรต่างๆเอาไว้นะครับผมก็ทำให้คนที่ทำพวกเนื้อหาอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรได้นะครับผมต่อไปนะครับผมก็ในตัวระบบ DRM เนี่ยเขามีวิธีตรวจสอบในเรื่องของลิขสิทธิ์อย่างไรบ้างนะครับผมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้คืออย่างแรกก็คือการใช้ product key นะครับก็คือการใส่ตัวเลขหรือตัวอักษรที่เป็นชุดเป็นคำหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตัวนี้เราจะพบเจอได้ในส่วนของพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือเกมอะไรเงี้ยที่เขาจะใส่เป็นอะไรนะ redeem code หรือว่าจะเป็น ซี ดี key อะไรพวกนี้นะครับผมก็ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะคือในส่วนของ product key นะครับผมเป็นพวกการใส่รหัสผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนั้นนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ activation limit นะคือการการจำกัดในการลงทะเบียนอะไรพวกนี้นะครับผมตัวอย่างก็ที่ชัดเจนก็จะเป็นพวกโปรแกรม Office สามหกห้าอะไรพวกนี้ที่เขาจะมีล็อกจำนวนเครื่องไว้ว่าจะลงได้กี่เครื่องอะไรเงี้ยถ้าเกินจากนี้มันก็จะลงไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมอันนี้ก็ตัวนี้มีวิธีการก็คือเราก่อนที่เราจะเปิดใช้งานอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเราถึงจะสามารถเข้าถึงการใช้งานได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีบริการหลายๆตัวที่ใช้เทคนิคนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเกมเนี่ยคือก็ชัดเจนนะมี Steam มีเอ่อ Epic Game Store อะไรพวกนี้ก็พวกนี้ก็จะเป็น DRM ที่เป็นแบบต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็คือจะเราจะต้องมีโปรแกรมตัวนี้ติดตั้งอยู่ในเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราถึงจะสามารถที่จะเปิดเกมเล่นได้นะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าไอ้โปรแกรมพวกนี้มันจะมีเรื่องของรองรับการเข้าถึงแบบออฟไลน์อยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าในการเข้าถึงอะไรบางบางบางเกมอย่างเงี้ยจะต้องมีเน็ตนะครับถ้าไม่มีเน็ตบางทีมันก็เล่นไม่ได้ก็มีนะบางบางเกมก็เล่นได้บางเกมก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีตรวจสอบของเขานะครับผมก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตัวฮาร์ดแวร์นะหรือตัวพวกอุปกรณ์หรือใช้ชิปหรือว่าใช้ฟังก์ชันอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอุปกรณ์ในการล็อกเอาไว้ในการจำกัดในการเข้าถึงนะครับอย่างพวกโปรแกรมบางตัวอย่างพวกที่จำไม่ผิดก็จะเป็นพวกคาราโอเกะบางยี่ห้ออะไรเงี้ยก็เออเวลาจะซื้อของเขาเนี่ยเขาจะให้ตัว ยู เอส บี ล็อกมานะครับผมก็เวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะต้องเสียบไอตัวไดร์ ยู เอส บี ไอตัวเนี้ยเสียบเข้าไปด้วยถ้าไม่เสียบโปรแกรมมันก็จะเปิดไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ DRM ที่เป็น Hardware Lock นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการในการตรวจสอบสิทธิ์ในส่วนของตัว DRM คร่าวๆนะครับผมจริงๆมันจะมีวิธีที่ขั้นสูงกว่านี้นะครับหรือบาง DRM บางตัวเนี่ยก็มี วิธีการตรวจสอบหลายชั้นอ่าผมอาจจะใช้ผสมกันไม่ว่าจะเป็นการใช้ Product Key ร่วมกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าจะใช้ร่วมกับตัว Hardware Lock ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าการออกแบบของตัว DRM ตัวนั้นเขาจะให้ตรวจสอบในในระดับไหนนะครับโอเคในสอง DRM นะครับผมมีการคิดค้นไปในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับแต่ว่าสิ่งในผลิตภัณฑ์ที่ ระดับผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยเข้าถึงได้แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนั่นก็คือเครื่องเล่นเกม Nintendo นะครับผมก็คือ Nintendo Entertainment System นะหรือที่เรียกว่าเครื่อง เอ็น อี เอส นะครับผมหรือพวกเครื่อง Family อะไรพวกนี้นะครับผมก็เครื่องตัวนี้เนี่ยก็เขาจะมีระบบป้องกันของเขานะมีชื่อว่า Checking ไอ ซี นะครับผมก็หลักการทำงานของตัวตัวระบบป้องกันตัวนี้คือเขาจะมีชิปสองตัวนะครับตัวหนึ่งเอาไว้ติดอยู่ที่ตลับเกมอีกตัวหนึ่งเป็นชิปที่ติดไว้ที่เครื่องนะครับผมซึ่งเวลาเราเสียบตลับเกมไปปุ๊บเนี่ยตัวชิปทั้งสองตัวมันจะทำงานคู่กันนะครับถ้าถ้าเจอตลับเกมที่ไม่มีชิปอะไรพวกนี้มันมันก็จะเปิดเกมไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลไกในการป้องกันการใช้ตลับเกมที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทาง Nintendo เนี่ยเขาต้องการที่จะจำกัดในการผลิตนะครับผมตัวเกมให้ผลิตจากที่เขาแต่เพียงผู้เดียวนะครับผมใครที่จะผลิตตลับเกมอื่นตลับเกมมาใช้เองอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับผมจะต้องจ้าง Nintendo ทำเท่านั้นนะเพราะว่าเขาต้องมีชิปไอตัวป้องกันตัวนี้จับคู่กันนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็มันก็มีเรื่องของประเด็นคดีหรือการฟ้องร้องหรือการแบบไปก๊อปปี้มาหรือว่าใช้ที่กระบวนการที่เรียกวิศวกรย้อนกลับหรือ reverse engineer นะที่ไปแกะดูว่าการทำงานของตัวชิปเนี่ยมันทำงานยังไงแล้วก็สร้างชิปที่เลียนแบบออกมาก็มีนะครับผมมันก็ทำออกมาเพื่อแก้กันไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยไอตัวระบบป้องกันตัวนี้จะต้องถูกถอดออกเพราะว่าการที่มีชิปไอ้สองตัวเนี้ยมันทำงานคู่กันบางทีมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสัญญาณการเชื่อมต่อที่ไม่เสถียรหรือว่าใช้นานๆไปเข้าพวกช่องเชื่อมต่อมันจะสกปรกหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้การทำงานของเครื่องมันมีปัญหานะมันจนทำให้ในตอนนั้นเนี่ยก็เครื่องพังกันกันเยอะมากเลยจนตอนแบบเอาไปเคลมมาไปอะไรเงี้ยไปซ่อมก็หลายเครื่องอยู่จนสุดท้ายก็เอ่อ Nintendo ก็เห็นว่าแบบการที่มีชิปไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยมันทำให้ต้นทุนแพงแล้วเนี่ยมันทำให้เขาจะต้องเสียเงินในเรื่องของอะไหล่ซ่อมด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็สุดท้ายก็ต้องทำเครื่องออกมาโดยที่เอาไอ้ชิปจับคู่ตัวนี้ออกนะครับผมก็คือตลับเกมที่ไม่มีชิปก็สามารถเปิดเล่นได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น DRM ตัวแรกนะที่ในส่วนของตัววงการเกมนะครับผมแล้วต่อไปนะครับผมก็นอกจากเกมเราไปดูในเรื่องของวิดีโอกันบ้างนะครับผมในส่วนของวิดีโอเนี่ยก็ในช่วงแรกๆนะที่ว่าจะเป็นพวก วี ซี ดี แล้ว หรือวิดีโอเทปเนี่ยเขาไม่มีระบบป้องกันนะครับผมก็ใครก็สามารถที่จะ Copy ในส่วนของข้อมูลที่อยู่ข้างในได้นะครับแต่ในยุคนั้นเนี่ยคือปัญหาของของการ Copy ในช่วงเวลานั้นก็คือในเรื่องของเอ่อเนื้อที่ในการจัดเก็บแล้วก็เครื่อง write อะไร write แผ่นอะไรเงี้ยมันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับผมก็เลยทำให้การที่จะทำพวกละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันทำได้ยากแล้วก็ต้นทุนมันสูงนะครับผมจนต่อมาเนี่ยการวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์มันก็เติบโตอย่างรวดเร็วมันก็เลยทำให้การ Copy และละเมิดลิขสิทธิ์มันก็เยอะขึ้นนะครับผมรวมทั้งมีระบบการเข้ารหัสถอดรหัสอะไรต่างๆที่มีการพัฒนาขึ้นทำให้ไฟล์มันเล็กลงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การละเมิดลิขสิทธิ์มันง่ายจนทำให้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผมก็ตอนนั้นก็ ดี วี ดี ก็ออกมาแล้วนะครับผมหนัง ดี วี ดี ก็ทำให้หนังมันชัดขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับแต่เนื่องด้วยในความเป็นวิดีโอ ซี ดี ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของแผ่นเถื่อนหรืออะไรเยอะนะครับผมจนทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพวก ดี วี ดี เนี่ยต้องออกมาตรฐานตัว DRM ขึ้นมาเพื่อป้องกันการ Copy ของตัวแผ่น ดี วี ดี นะครับผมโดยเขาตั้งชื่อตัวระบบป้องกันตัวนี้ว่า ซี เอส เอส นะครับผมโดยระบบนี้จะป้องกันในส่วนการ Copy วิดีโอจากแผ่น ดี วี ดี นะครับเพื่อที่จะเอาไปแจกจ่ายหรือจะไปทำอะไรต่อนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวระบบ ซี เอส เอส ตัวนี้ยังสามารถที่จะกำหนดโซนในพื้นที่ในในการจัดจำหน่ายหรือว่าในการเล่นด้วยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวมาตรฐานในการเล่นวิดีโอของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันจะคนละมาตรฐานกันไม่ว่าจะเป็นเอ่อ พี เอ แอล ซึ่งจะใช้ในพวกทางยุโรปอะไรเงี้ยหรือจะเป็น เอ็น ที เอส ซี ของอเมริกาเงี้ยพวกการแสดงผลอะไรต่างๆมันจะไม่เท่ากันนะแล้วการตอบสนองพวก refresh rate อะไรเงี้ยมันจะไม่เท่ากันการทำ ดี วี ดี ตรงนี้ออกมาเนี่ยแล้วก็ล็อกโซนเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะกำหนดให้ว่าเออสามารถที่จะเล่นบนเครื่องเล่นในแต่ละภูมิภาคตัวนั้นได้โดยที่มันไม่มีปัญหานั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของการล็อกโซนด้วยแล้วก็การ Copy ด้วยนะครับที่เป็นมาของตัวป้องกัน ซี เอส เอส ตัวนี้นะครับต่อมานับในปี สองพันสอง นะครับผมตาจอนนะครับผมจอห์นเลตโจฮันเซนนะครับผมตัวคนที่อยู่ในภาพนี้นะก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของชาวนอร์เวย์นะครับผมก็ได้ทำการเจาะระบบป้องกันตัว ซี เอส เอส ที่อยู่ในแผ่น ดี วี ดี ได้สำเร็จนะครับในปี สองพันสอง นะครับผมก็แล้วก็ปล่อยตัวโปรแกรมออกมาชื่อว่า ดี ซี เอส เอส นะครับผมก็สาเหตุที่เขาต้องทำตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วแฮกตัวระบบป้องกันตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะดูวิดีโอบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาที่ลง Linux ไว้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวการ์ดที่ถอดรหัสวิดีโอในแผ่น ดี วี ดี โดยตรงก็อ่านไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตัว Linux เนี่ยเขาไม่ได้มีตัวถอดรหัส DRM ตัว ซี เอส เอส อยู่ด้วยนะครับผมเขาใช้แต่ Windows กับเครื่อง Mac อะไรพวกนั้นนะก็เลยทำให้ตาจอนเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกว่าเออมันก็ฉันใช้ Linux แต่ทำไมฉันดูไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแฮกมันซะเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยก็เขาก็โดน โดนจับนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็พวกโค้ดพวกอะไรต่างๆก็โดนยึดไปหมดนะครับผมก็แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็เขาก็มีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ถึงแม้ว่าโค้ดก็จะถูกยึดไปแต่ก็เขาก็ออกมาก็ทำได้เหมือนเดิมนะเพราะเขาก็รู้วิธีอะไรอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบป้องกัน ซี เอส เอส ในแผ่น ดี วี ดี นะครับผมก็โดนแฮกอะไรเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับอ่าหลังจากที่เกมวิดีโอแล้วคราวนี้มาเป็นเพลงบ้างนะผมเพลงเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับในปี สองพันห้า นะครับก็บริษัท Sony นะครับผม Sony Music นะก็ได้ทำ DRM อยู่ตัวหนึ่งนะครับติดตั้งอยู่ในแผ่น ซี ดี เพลงของเขานะครับผมมีชื่อว่า เอ็กซ์ ซี พี นะครับผมก็ระบบตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับถ้าเราเล่นแผ่นแผ่นเพลงในในเครื่องคอมพิวเตอร์นะมันก็จะติดตั้งโปรแกรมพิเศษที่อยู่ในแผ่นนะติดอยู่ในที่เครื่องแล้วก็ไอ้โปรแกรมตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันติดตั้งในระดับสูงสุดของตัวระบบปฏิบัติการนะครับผมก็เขามีชื่อว่า Rootkit นะครับผมซึ่งไอ้ความที่ตัวโปรแกรมเขาลงลึกในสิทธิ์ระดับนั้นเนี่ยมันมีปัญหามากนะครับในเรื่องของเอ่อการทำงานที่ผิดปกติของตัวเครื่องในเรื่องของการที่โดนขโมยข้อมูลหรือการตรวจสอบพวกสิทธิความเป็นส่วนตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอ่อก็มันเลยทำให้เอ่อเครื่องอะไรต่างๆมันทำงานผิดปกตินะครับผมก็จนสุดท้ายเนี่ยก็มันเลยมีประเด็นฟ้องร้องกับคนที่ซื้อแผ่นแท้ไปแล้วก็ลงแล้วก็มาเล่นเพลงในเครื่องคอมเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเงี้ยก็ไปฟ้องโซนี่นะว่าเออเนี่ยไอ้ระบบป้องกันตัวนี้มันทำให้คอมมีปัญหามันมีเรื่องขโมยข้อมูลเรื่องอะไรต่างๆจนสุดท้ายเนี่ยโซนี่ก็แพ้คดีแล้วก็ต้องเรียกคืนแผ่นตัว ซี ดี เพลงของเขาที่มีระบบป้องกันตัวนี้กลับไปแล้วก็แล้วก็ผลิตแผ่นเพลงปกติที่ไม่มีระบบป้องกันตัวนี้มาขายแทนนะครับผมก็ตอนนั้นก็เรียกได้ว่า DRM นี่ก็สร้างความระยำตำบอนกันไว้เยอะนะครับผมก็ช่วงนั้นก็เรื่องของ DRM มันก็มองเริ่มมองในในแง่ไม่ดีแล้วนะอ่าครบไปแล้วนะครับทั้งในเรื่องของเกมเรื่องของอ่าวิดีโอเพลงอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างครับในเรื่องของตัว DRM แล้วก็เอ่อเป็นเรื่องของการใช้งานแล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับในแต่ละตัวนะครับผมมันเลยทำก็เลยทำให้ในเรื่องของ DRM เนี่ยถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการใช้งานอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกการพวก stream หรือพวก หรือหนังก็จะเป็นพวก Blu-ray หรือว่าหนังออนไลน์อย่างพวก Netflix หรืออะไรพวกนี้ก็ยังใช้ DRM อยู่นะครับผมแต่แต่ความเป็น DRM เนี่ยมันเป็นระบบที่ทำมาเพื่อเรียกว่าเอื้อผู้ผลิตนะครับผมมันเลยทำให้มันมีประเด็นปัญหากับผู้ใช้งานอยู่หลายครั้งนะครับผมเพราะว่า DRM เนี่ยมันทำมาเพื่อป้องกันกับการ Copy แล้วก็จำกัดสิทธิ์ให้กับ ผู้ใช้งานนะครับแต่ว่าไอ้ความที่ DRM มันไปจำกัดเนี่ยมันบางทีมันไปล้ำเส้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของประสิทธิภาพในการเข้าถึงเนื้อหาของของเนื้อหาที่เราที่ใช้นะครับในหลายๆกรณีนะครับผมก็ก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมก็เกมที่ใส่ DRM มาเนี่ยปรากฏว่ามีให้ประสิทธิภาพคือ frame rate เนี่ย frame rate ที่ต่ำนะครับในเรื่องนี้เพราะว่ามันตัว DRM มันต้องทำงานอยู่ตลอดอะไรเงี้ยไอ้เรื่องไอ้ตัว DRM เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายว่ามันจะป้องกันการ copy ไปเลยตลอดเวลาบางทีมันก็โดนแฮกโดนเจาะได้นะครับผมเมื่อโดนเจาะไปแล้วปุ๊บปรากฏว่าคนที่เล่นที่เป็นละเมิดลิขสิทธิ์ปรากฏว่ามันทำงานได้ดีกว่าคนที่ซื้อแท้มาอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นปัญหานะครับในการใช้งานนะครับผมในเรื่องของ DRM เนี่ยคือมันก็เป็นประเด็นในหลายๆเรื่องมีดราม่าอยู่บ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเพลงเองตัววิดีโอเองตัวหรือไม่แต่เกมเองเนี่ยก็ในเรื่องของ DRM เนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้กับผู้ใช้นะครับผมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือผู้ใช้บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าคือการที่มี DRM เนี่ยมันสร้างภาระให้กับผู้ใช้ DRM เนี่ยมันสุดท้ายก็โดนเจาะโดนแฮกได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีผู้ใช้บางคนเนี่ยก็ไม่อยากจะใช้กับเนื้อเข้าถึงเนื้อหาที่มันมีการเข้าถึงที่มี DRM อยู่อย่างบางคนอาจจะซื้อเกมในในที่คลัง จี โอ จี ที่มันไม่มี DRM อย่างเงี้ยหรือว่าเข้าไปโหลดเพลงในเว็บที่เขาให้โหลดโดยที่ไม่ติด DRM อะไรพวกเนี้ยก็เขาก็เริ่มเข้าไปส่วนนั้นแต่อาจจะไม่ได้แบบเยอะมากเหมือนกับพวกคลังเก็บเนื้อหาที่มี DRM อยู่ก็ตามอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้เออตอนนี้คือ DRM เนี่ยคือมันทำมาเพื่อป้องกันการ copy อะไรก็จริงแต่ก็แต่มาพอมาเป็นมุมมองในเรื่องของผู้ใช้งานนะผู้ใช้งานก็ไม่ชอบมันอยู่ดีนะครับผมก็เป็นเรื่องที่มีดราม่ากันอยู่จนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็มาสรุปกันนะครับผมก็ในส่วนของตัวระบบ DRM นะครับผม Digital Right Management นะครับผมก็เป็นระบบที่เอื้อต่อผู้ผลิตเนื้อหา Digital นะครับผมก็เป็นวัตถุประสงค์เขาก็คือมาป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ป้องกันการ Copy การนำไปแจกจ่ายไปแชร์ต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือจะจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงอย่างพวกจำกัดการเข้าถึงบางเนื้อหาหรืออะไรพวกนั้นนะครับผมก็เป็นหน้าที่ของ DRM นะครับในโซในตัวของ DRM เนี่ยตั้งแต่กำเนิดมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมีความกระทบกระทั่งกันระหว่างบริษัทผู้ผลิตกับตัวของผู้บริโภคกันบ่อยนะแล้วก็มีในเรื่องของดราม่าอะไรต่างๆค่อนข้างบ่อยนะครับในเรื่องของตัว DRM ตัวนี้นะครับผมทั้งในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์แล้วในเรื่องของประสิทธิภาพของคุณภาพของงานที่ได้หรืออะไรพวกนี้ก็ ก็ถูกลดทอนหรือถูกจำกัดหรือว่าเป็นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวที่นะตัวระบบป้องกันตัวนี้มีการแอบการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้หรืออะไรพวกนี้ก็เป็นประเด็นมาตั้งแต่การกำเนิดของ DRM มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาแล้วก็ยังตบตีกันยังไม่เลิกนะบางส่วนก็มีประท้วงมีร้องเรียนหรือไปดำเนินเรื่องเกี่ยวกับพวกสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ผลิตเนี่ยถอด DRM ออกอะไรพวกนี้ก็มีปัญหากันอยู่เรื่อยนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับผมก็ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะครับกับสิทธิผู้บริโภคเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะครับถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่ก้าวก่ายกันนะครับผมก็มันไงมันก็ต้องมีนะครับผมก็ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันหายไปอย่างเงี้ยมันก็การทำงานมันก็มีปัญหานะถ้าถ้าไม่มีเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอะไรมาคุ้มครองเลยมันก็จะไม่มีคนมาผลิตเนื้อหาให้เรารับชมหรือซื้ออะไรกันนะและเช่นเดียวกันนะครับถ้าระบบทรัพย์สินทางปัญญามี DRM ที่แข็งแกร่งเกินไปจนมีปัญหาเรื่องของผู้บริโภคอะไรเงี้ยก็สุดท้ายผู้ผู้บริโภคก็ไม่ซื้อนะครับผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าความสมดุลระหว่างทั้งสองสิ่งนี้นะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของ DRM นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ